ชีวิตประจำวันของผู้เฒ่า <laughs> ตื่นขึ้นจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นอันดับแรก เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่ก็ถือว่ายังดี อายุ 90 แล้ว ซ่อยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างจ้ะ นี่ ตื่นขึ้นก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ อันใดก็ซ่างแล้วแต่ อันนี้บ่ทันได้ออกไปเบิ่งโทรทัศน์เด้อจ้ะเด้อ เคี้ยวแล้วสิออกไปเบิ่งโทรทัศน์ข้างนอกนี่ นั่น แต่งหมากใส่ เติมน้ำพร้อมเด้อพี่น้องนั่น เติมน้ำปานว่าเฮาเติมน้ำปูน้ำปลา แต่งอันนั้นอันนี้ใส่ก๊อกๆ แก๊กๆ นั่น นี่ แปรงฟันล้างหน้าแล้วนี่ สิ่งแรกผู้ใดอย่าได้มาเว้าหยังเด้อ กูนี่ผิดตับหลายเด้อ คันไผมาเว้าเรื่องหยัง เว้าเรื่องหยัง ขอเวลากูได้ ให้กูได้แต่งคำหมากใส่ปากซะก่อน ก่อนสิเว้าหยังจั่งมาเว้านั่น ข้อยลืมอันว่าอันนั้นอันนี้ใส่หยังแหน่ แต่งอยู่โดนเติบเสียงควักคากควักคากเด้เนี่ย ข้อยจั่งเข้ามาถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง <laughs> นี่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นนี่บ่แม่นหยัง แปรงฟันล้างหน้าเรียบร้อยแล้วก็คือเนี่ยมาเฮ็ดนี่เลยล่ะเนี่ย
มึงเรียกกูไปสร้างหยังอีก
โอ้ย หีเพศ หีเพศ ข้อยว่า นี่คือชีวิตประจำวันของผู้เฒ่าเด้อค่ะเด้อ กับนอนฝัน กันตื่นขึ้นเด้อ มื้อนี้กูฝันอันนั้นอันนี้ ฝันนี่มีทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝัน บัดนี้สมกันนี่ก็ว่า เอ้ย มันสิมาตัวใดเนาะ เลขนี่กูคือฝันจั่งซี้เนาะเนี่ย <laughs> แนวบ่มีเรื่องหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็บ่มีเรื่องหยังให้คิดปวดหัวมัวเกล้าให้หยังแล้ว เอาแม่ เจ้าเอาผ้าผึ่งไว้นี่ ผ้าเช็ดตัวเจ้า แม่ยายพรซ้อนกลางสิบ่ให้ให้เจ้าติ
ม้วนไว้แล้วเที่ยนึง
ติ
มันแห้งแล้ว
เออ ผึ่งไว้ เออ ผึ่งไว้สบายสบายลาวนี่แหละจ้ะ แต่ว่าแม่ยายพรซ้อนกลางสินำมาบอกว่า อันนี้จั่งซี้ อันนี้ไว้หั่น ไว้หั่น ไว้นี่ <laughs> เว้าเด้อ แม่ยายพรซ้อนกลางเป็นจั่งใด
ผ้าเนี่ยเฮานุ่งบ่ทันพอมื้อละ จับไปใส่กะต่าหมด
เออ
ต้องมันแม่มันเสียโรคอิหยังสิมาโตเป็นโต
เสียโรคแม่หยังสิมาอยู่แต่นำกูว่าติ
สบายอยู่
เว้าพื้นแม่ยายพร แม่ยายพรบ่อยู่ไปใส่บาตร <laughs> เว้าเลี้ยงแม่ยายพร
เอ้า แม่มันโลด มันบ่อยู่ มันเห็นบ่ถือ ว่าละแค่โลก แค่โลก
เออ
แล้วว่าเสียโรคเนี่ยมันไต่มาโง้มโง้มมาเลย
เพื่อความสะอาด แล้วก็อยากให้สะอาด
สะอาดก็สะอาดคักสะอาดไม่ก็พูดหรอก
เผลอบ่ได้ติ ผ้าใส่บ่ทันได้พอเผลอว่าแต่วางไว้ หยิบลงกะต่าปั๊บโลดติแม่
แม่น
เออ แล้วใจหายลางเทื่อ ตื่นขึ้นมาแล้วบ่ทันได้หยังน่ะ เปลี่ยนผ้า ไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนผ้า แล้วว่า ที่จริงแล้วเราต้องแปรงฟันแล้ว เราต้องมาเคี้ยวหมากจ้ะ แปรงฟันล้างหน้าแล้วเรามาเคี้ยวหมากซะเกิน บัดนี้เราก็สิเบิ่งโทรทัศน์ พอสวยจักหน่อยแล้วจั่งสิอาบน้ำจ้ะ ชีวิตประจำวันเราแต่กี้ แต่แม่ยายพรบ่ทันมาอยู่ แต่แม่ยายพรมาอยู่นี่ โอ้ย เปลี่ยนแผนชีวิตแล้วเบิด อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว เขาจั่งให้เคี้ยวหมากแม่นบ่
แม่น
เพื่อความสะอาด นี่ผ้าเฮ็ดแว้งซีนก็สิโดนเด้เนี่ย เอาผ้าปุ้มไว้ทางหลังนั่นน่ะ จักหน่อยเอาออกสิแล้ว
เข้าตาโลดแล้วนี่ บ่บ่มมื้อนี้
เออ <laughs> สิมาหยิบเข้าตาติ ผึ่งไว้นี่ก็ได้ดอก บ่เป็นหยังดอก เช็ดหน้าเช็ดตัวผึ่งไว้
อันที่ว่าเฮาผึ่งอีก
เออ
แต่ชุดก่อนมึงผึ่งมาก็ยังเอาเข้าตาแล้ว
เออ เอาเรียนแม่ยายพร เข้าห้องน้ำเอากระดาษไปหยังไปซับไปเช็ดให้เรียบร้อยเด้อ ว่าติแม่ ยายมันหมักหมม มันสิคัน เชื้อโรคเชื้อรา ว่าติ เออ อาจารย์พร ตำหมากจ้ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ ตำหมากเหี่ยลงก็ใส่สิ้นเจ้าของก็เก็บใส่ครกคือเก่านั่นล่ะนั่น <laughs> นั่น เหี่ยใส่ครกก็ตามเอา เหี่ยใส่สิ้นก็เอาใส่ครกเจ้าของคือเก่าล่ะนั่น เออ
เหี่ยลง
เออ เก็บถิ่ม หมู่นั่นเก็บถิ่มเด้อ อย่าว่ามาใส่ครกเด้อ ถุงขยะอยู่ในหั้นพร้อมตามา นี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง เอาบ๊ายบายลูกหลานดู ชีวิตผู้เฒ่าขึ้น <laughs> บ่มีหยังดอกจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มีแต่กินกับนอนกับฝันจ้ะ